สวัสดีค่ะวันนี้พามาดูการประกอบพานไหว้ครูนะครับ ที่เห็นนี้จะเป็นโครงพานไหว้ครูนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นพุ่มทรงข้าวบิณฑ์นะครับ ขนาดอยู่ที่ 6 นิ้วหรือว่าเป็นเบอร์ 6 นะครับ อันนี้จะเป็นหมอนรองขนาดก็อยู่ที่ 6 นิ้วเช่นกันนะครับ ก็จะติดคอม้า อันนี้ก็จะเป็น ตัวหมอนรองทรงกลมนะครับ เกลาให้เป็นทรงมนนะครับ อันนี้เป็นพานผู้ชายพานธูปเทียน จะมัดเองนะครับ เทียนที่ใช้จะเป็นเทียน ความยาว 15 เซนนะครับ ตัวพานที่ใช้ก็จะเป็นพานขนาด 20 เซน อันนี้ก็จะเป็นการติดดอกรักนะครับ ในพุ่มเป็นดอกรักสด ใช้ปืนกาวนะครับ ก็ติด ทีละกีบทีละกีบนะครับ อันนี้จะเป็นดอกรักสดเลย สีสวยมาก เราก็มาเตรียมคอม้านะครับ คอม้าก็จะเป็นคอม้าแม็กนะครับ ใครอยากดูขั้นตอนในการทำช้าๆ ผมมีวิดีโอ ทำลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไปตามดูได้ มาแม็กต่อๆกันนะครับ ซ้อนต่อๆกันไปเรื่อยเพื่อความรวดเร็วนะครับ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วเราก็ ดึงหัว ดึงท้ายนะครับนำมาต่อกัน แล้วเราก็ใส่โครงที่เราเตรียมไว้ปักตะปูเข็มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมาถึงขั้นตอนในการพับกลีบนะครับ ก็ใช้เป็นสโหนมานำมาพับกลีบกระพุ้งนะครับ แล้วก็นำไปสอดไส้นำใบตองมาห่อทำเป็นกลีบคอตัดนะครับ นี่เป็นสโหนสีขาวมาบิดกระพุ้งเสร็จแล้วก็แม็กไว้เอาใบตองที่เราเตรียมไว้นะครับ ด้านที่อ่อนนะครับ อย่าให้แข็งมาก แล้วก็แม็กไว้ แล้วก็เตรียมไว้เยอะๆนะคะ ก่อนจะมาติดเกล็ดนะครับ ใช้ฟอร่าเขียวนะครับ ปิดรอยแม็กไว้ กลีบที่เราเตรียมไว้เราก็เอามาติดเรียงต่อๆกันไปนะครับ ระดับก็อย่าให้สูงมากเดี๋ยวจะบังคอม้านะครับ ก็ติดไปเรื่อยๆนะครับ ชั้นที่2ก็สับวางกับชั้นแรกนะครับ นี่ติดไปเรื่อยๆ อย่าดึงให้สูงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะบวมเกินไป ตอนนี้แถวสุดท้ายแล้ว ติด ตะปูเข็มแถวสุดท้ายก็ติด2อันนะครับ เราก็จะได้ กระทงแบบนี้ หมอนที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ไปห่อ ลิ้นกระบือนะครับ เป็นลิ้นกระบือสดที่เราปลูกเอง ช่างทีก็กำลังร้อยโยงนะครับ ร้อยโยงดอกรักเป็น2ชั้นนะครับ ใช้ด้ายขาวร้อยให้ได้4มุมนะครับ แบบนี้แล้วเราก็เอา กระทงที่เราเตรียมไว้นำมาปักใส่บนพานนะครับ แล้วก็จะมีตัวรองข้างในด้วยสำหรับวางพุ่ม ใช้ไม้อันเล็กปักพุ่มให้เรียบร้อยนะครับ ให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ธูปเทียนเนี่ยเราก็ปัก ไม้ปักเหมือนกัน เอาอุบะนะครับ มามัด อุบะก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ว่าสีไหนที่จะปัก เอาโทนสีให้มันกลืนกับงานที่เราทำนะครับ ปักแล้วก็ติดดอกทัดหู ทัดหูนี่ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ นี่ลืมนะครับว่าก่อนที่จะมาปักทัดหูหรือมัดอุบะก็ฉีดน้ำมันมะกอกในงานใบตองให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นการมัดมาลัยแบนนะครับ เป็นมาลัยแบนกุหลาบมอญ ตรงข้างหน้ามาลัยแบนพอมัดประกบกันแล้วใช้ลวดนะครับดันเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นอุบะ แล้วก็เป็นทัดหูขนาดใหญ่กว่าด้านล่างนิดนึงนะครับ ไส้สีขาวให้เหมือนกัน แล้วก็เสียบมาลัยตุ้มลงไปด้านบนนะครับ นี่พานนี้เรียบร้อย พานธูปเราก็มามัดมาลัยแบนเหมือนกันนะครับ ตรงที่ฐานเทียนนะครับ แล้วก็ตรงส่วนกลางของเทียนแล้วก็ติดมาลัยซีกดอกรักยกตานะครับ คลิปการทำก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ แล้วก็เสียบมาลัยตุ้มแล้ว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปส่งนะครับ พานไหว้ครูส่งที่ราชภัฏครับ งานวันที่ 21 มิถุนายน ปี 68 ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ